แต่จนถึงขณะนี้การเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะที่จัดขึ้นในรัสเซีย ที่มีการเฉลิมฉลองด้วยการผนวกควบรวมนะครับยูเครนเข้าร่วมกับ ทางฝั่งรัสเซียนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็มีการมอบสัญชาตินะครับให้4แคว้นของยูเครนเป็นสัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องน่าจับตามองให้มีการผนวกควบรวมนะครับรัสเซียกับยูเครนอย่างน้อย4แคว้นด้วยกันนะ ปูตินก็มีการลงนามผนวกควบรวม4แคว้นนะครับเข้ากับรัสเซียด้านเซเลนสกี้ก็ยื่นใบสมัครเข้านาโต้แบบเร่งด่วนนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจัดพิธีลงนามผนวกดินแดน4แคว้น ของยูเครนนะครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบเครมลินนะครับกรุงมอสโกพร้อมประกาศกร้าวว่ารัสเซียจะต้องได้รับชัยชนะในปฏิบัติการพิเศษทางทหาร ในครั้งนี้อย่างแน่นอน ขณะที่ผู้นำยูเครนยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้แบบ Fast Track นะครับการประกาศเข้ายึดครองแผ่นดินราว 15% ของยูเครน ถือว่าเป็นการผนวกดินแดนครั้งใหญ่ที่สุดในยุคสงครามโลกครั้งที่2ทว่ายูเครนและบรรดาชาติตะวันตกยังคงปฏิเสธไม่ยอมรับและชี้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ขณะที่สหรัฐอเมริกาอังกฤษและแคนาดา นะครับต่างประกาศมาตรการคว่ำบาตร ระลอกใหม่นะครับเพื่อทำการตอบโต้รัสเซีย นะครับในขณะที่เกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธลงทะเลอีกทั้งหมด2ลูกนะครับในรอบ ที่4ของสัปดาห์นี้ เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธนะครับพิสัยไกล2ลูกไปตกทางฝั่งทะเลนะครับบริเวณฝั่งตะวันออก ซึ่งนับเป็นการยิงขีปนาวุธรอบที่4ของสัปดาห์นี้ท่ามกลางบรรยากาศบนคาบสมุทรเกาหลีที่ยังคงทวีความร้อนระอุ การเคลื่อนไหวล่าสุดของเกาหลีนะครับมีขึ้นหลังจากที่ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้เปิดปฏิบัติการซ้อมรบ ต้านเรือดำน้ำนะครับไตรภาคีเป็นการฝึกร่วมระหว่าง3ฝ่ายเป็นครั้งแรกในรอบ5ปีหลังจากที่รองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสนะครับของสหรัฐอเมริกาเดินทางมาเยือนเกาหลีใต้ ก็เป็นการตอบโต้ของเกาหลีเหนือ ในขณะที่ตำรวจญี่ปุ่นก็รวบโจร นะครับแสบฉกเสื้อกันฝนผู้หญิงขณะตื่นเต้นเหมือนได้เป็นบิกินี่ นะครับ ตำรวจญี่ปุ่นได้ทำการจับกุมตัวชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่คลั่งไคล้แปลกๆขโมยเสื้อกันฝนของผู้หญิงไปเก็บไว้ถึง360ตัวในช่วงเวลา30ปีขออภัยฮะในช่วงเวลา12ปีที่ผ่านมา จนได้ฉายาว่าเป็นโจรเสื้อกันฝนก็แปลกดี นะครับในขณะที่ เป็นไวรัล นะครับปรากฏว่าหญิงโพสต์บริจาคโลงศพ เผยซื้อเตรียมไว้ให้ผัวแต่ไม่ตายสักที หญิงชาวสกอตแลนด์คนหนึ่งนะครับโพสต์ Facebook บริจาคโลงศพ นะครับสภาพใหม่เอี่ยมให้กับผู้ที่สนใจ ไกลโดยเธอบอกว่าเตรียมซื้อไว้ให้กับสามีแต่ปรากฏว่าเขาดันอายุยืนกว่าที่เธอคาดไว้นะครับเธอได้โพสต์โลงศพสีเงิน ใบใหญ่นะครับภายในบุนวมและมีหมอนสีขาววางอยู่ลงใน Facebook นะครับซึ่งปรากฏว่าโพสต์นี้ได้กลายเป็นไวรัลมีคนแชร์ไปมากกว่า 3.4 พันครั้งเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะรัสเซียก็อ้างเรื่องของการผนวกดินแดนของยูเครน ปรากฏว่ามีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ฮะตะวันตกซัดจอมปลอมยอมรับไม่ได้ นะครับ การบริหารนะครับที่รัสเซียตั้งขึ้นเพื่อดูแล4เขตยึดครองของยูเครนประกาศชัยชนะในการทำประชามติ ผนวกดินแดนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียท่ามกลางเสียงประณามจากชาติตะวันตกที่ยืนกรานไม่ยอมรับ ประชามติจอมปลอมนะครับ ขณะที่มอสโกเตือนอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์ปกป้องดินแดนที่พวกเขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย เป็นที่เรียบร้อย นะครับอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็จีน มีการเชิญธงนะครับขึ้นสู่ยอดเสาณจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับฉลองวันชาติครบรอบ73 ปี จีนทำพิธีเชิญธงสู่ยอดเสาณจัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งฉลองวันชาติครบรอบ70 ปี ขณะที่มีประชาชนจำนวนมากนะครับเข้าร่วมนะครับงานเฉลิมฉลองอย่างคึกคักในขณะที่สื่อตะวันตกถามว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับในการใช้ระเบิดหลายร้อยกิโลบึ้มท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม ท่อส่งก๊าซ Nord Stream 1 และ Nord Stream 2 นะครับจากรัสเซียไปยังยุโรปเกิดการรั่วไหลอย่างปริศนา นะครับในทะเลบอลติกในเขตน่านน้ำของสวีเดนและเดนมาร์กกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนไปทั่วโลกจับตาด้วยความกังวลว่าใครอยู่เบื้องหลังครั้งนี้ซึ่งรัสเซียระบุว่าเป็นฝีมือของฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่อึ้งทั้งสนามบินฮะป้ายโฆษณาบนอัฒจันทร์สนามฟุตบอลนะครับชิลีเกิดพังถล่มลงมานะครับคนร่วงมาได้รับบาดเจ็บด้วย เกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อป้ายโฆษณาใหญ่ที่ตั้งอยู่บน อัฒจันทร์ของสนามฟุตบอลในชิลีถล่มลงมานะครับส่งผลทำให้ผู้เข้าชมการซ้อมของนักเตะ ร่วงลงมาครับแล้วก็มีการได้รับบาดเจ็บด้วย ในขณะที่มาเลเซียก็เร่งตามหาคนถูกหลอกทำงานอื้อเลยทีเดียว ยังมีชาวมาเลเซียตกเป็นเหยื่อขบวนการนะครับประเภทนี้ ไม่ต่างจาก174 คนนะครับและเร่งประสานกับทางท้องถิ่นในการช่วยเหลือ จนถึงขณะนี้สามารถช่วยเหลือมาได้แล้วกว่า184 คนฮะสำหรับเรื่องของการถูกหลอกไปทำงาน ในขณะที่อินเดีย พัฒนาเครือข่ายเรื่องของรถไฟนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียเปิดตัวรถไฟความเร็วสูงนะครับภารัต เอ็กซ์เพรสขบวนที่ 3 ที่ผลิตในรัฐคุชราตบ้านเกิดของตนเอง ตามส่วนหนึ่งของแผนปรับปรุงเครือข่ายรถไฟในประเทศให้ทันสมัยยิ่งขึ้น นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ใหญ่ๆฮะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ในเชิงปรากฏการณ์หากนำมาวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามจะไปทำการยั่วยุให้คาบสมุทรเกาหลีนั้นเกิดความตึงเครียดมากขึ้น นะครับโดยการส่งรองประธานสภาเดินทางไปให้กำลังใจในฝั่งของเกาหลีใต้แต่ก็สุดท้ายก็พูดผิดในการปราศัยว่าเราเป็นพันธมิตรที่ดีกับเกาหลีเหนือ สุดท้ายเกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธลงทะเลเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับยิงลงทะเลขู่เกาหลีใต้ ทำให้คาบสมุทรเกาหลีกลับมาตึงเครียดอีกรอบหนึ่ง ในขณะที่การควบรวมนะครับประเทศระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแต่งานนี้มีการเอาคืนด้วย การเอาคืนของ ยูเครนก็ ใช้วิธีการสมัครเข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้แบบ Fast Track แบบเร่งด่วน นะครับสมัครเข้าไป ขณะที่สื่อก็มีการถามประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ บอกว่าในกรณีหากจะมีการเจรจากับวลาดาเมียร์ปูตินเกิดขึ้นเนี่ยเขาพร้อมจะทำการเจรจาไหม นะครับเซเลนสกี้ยังคงเหิมอยู่นะก็บอกว่าจะเจรจา ต่อเมื่อนะฮะกับรัสเซียแน่นอนต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีนะฮะซึ่งตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือประเทศไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีก่อนกันระหว่างยูเครนกับรัสเซียหุ้นส่วนลองแสดงความคิดเห็นหน่อยฮะจะเปลี่ยนผู้นำรัสเซียหรือเปลี่ยนยูเครนก่อน นะครับ แต่จนถึงขณะนี้การเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะที่จัดขึ้นในรัสเซีย ที่มีการเฉลิมฉลองด้วยการผนวกควบรวมนะครับยูเครนเข้าร่วมกับ ทางฝั่งรัสเซียนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็มีการมอบสัญชาตินะครับให้4แคว้นของยูเครนเป็นสัญชาติรัสเซีย นอกจากนี้นะครับใครที่เข้าทำสงครามหรือร่วมรบสงครามกับรัสเซียรัสเซียก็จะมีการมอบสัญชาติให้กับคนประเทศคนนั้นด้วยหรือประเทศนั้นด้วย นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกา นะครับกำลังตกเป็นจำเลยกรณีการก่อวินาศกรรมนะครับท่อก๊าซ Nord Stream 1 และ Nord Stream 2 นะต้องใช้ระเบิดหลายร้อยกิโลฮะเพื่อทำการไปทำการก่อวินาศกรรมในทะเลลึกนะครับต้องมีความชำนาญต้องเป็นหน่วยซีลถึงจะเข้าไปทำการก่อเหตุลักษณะดังกล่าวรัสเซียกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็ปฏิเสธแต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้ว นะครับประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการก่อวินาศกรรมในครั้งนี้ก็หนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกา ส่งผลทำให้ ก๊าซ LNG นะครับก็ที่ส่งจากรัสเซียไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็น Nord Stream 1 และ Nord Stream 2 เมื่อถูกตัดขาดขึ้นมาสหรัฐอเมริกาก็จะขายก๊าซได้เพิ่มมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้เกิดความตึงเครียดจีนเขาครบรอบวันชาติหลังจากที่มีข่าวลือเรื่องของการรัฐประหารซึ่งแน่นอนเป็นฝีมือของฝั่งตะวันตก เป็นผู้สร้างข่าวลือนี้บนโซเชียลมีเดีย นะครับในช่วงก่อนวันชาติของจีนนะครับ73 ปี ขณะเดียวกันสถานการณ์จนถึงขณะนี้ภาพรวมตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเปิดสงครามไปทั่วนะครับซึ่งเปิดทั้งสงครามทางการค้าสงครามอาวุธและสงครามไวรัสนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะฮะเกมตอนนี้ขยายตัวไปทางฝั่งของรัสเซียนะครับไปยังฝั่งของเกาหลีและไปฝั่งของจีนนะครับมีเป้าหมายสูงสุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปฮะ หลังจากที่ต้องเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะครับราคาพลังงานราคาก๊าซน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นปัจจัยหลักนะครับเกิดจากการพิมพ์ธนบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อนะครับถึงแม้จะเกิดสงครามไม่เกิดสงครามสหรัฐอเมริกาก็จะเกิดเงินเฟ้อวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับต้องเร่งนะครับที่จะขายอาวุธให้มากขึ้นต้องเร่งที่จะเล่นงานทางการค้าให้ฝ่ายตัวเองได้เปรียบทางการค้ามากที่สุดทำให้สถานการณ์จนถึงปัจจุบันนะครับถูกตอบโต้ด้วยสงครามพลังงาน ตอนนี้ก็เลยส่งผลทำให้พลังงานทั่วโลกมีราคาพุ่งสูงขึ้นได้รับความเดือดร้อนกันทั่วโลกเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น